สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Tekken 3 กันนะครับ สิบห้า ปีหลังจากการแข่งขัน King of Iron Fist Tournament ครั้งที่ สอง จุนคาสมะใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในยากุชิมะกับจินคาสมะลูกชายของเธอ พ่อของจินก็คือคาซุยะมิชิมะอดีตเจ้าของมิชิมะไซบัตสึที่คาซึยะสันนิษฐานว่าได้เสียชีวิตแล้วหลังจากพ่ายแพ้ในรอบสุดท้ายของ King of Iron Fist Tournament ครั้งที่ สอง โดยพ่อของเขาเฮฮาจิมิชิมะได้จับโยนลงไปในปล่องภูเขาไฟ หลังจากยึดมิชิมะไซบัตสึกลับคืนมาแล้วเฮฮาจิมิชิมะได้จัดตั้ง Tekken Force ซึ่งเป็นกองทัพเอกชน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเฮฮาจิได้รู้ว่าทีม Tekken Force ที่ทำการขุดค้นในอเมริกากลางถูกทำลายโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับ เขาสงสัยว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับนั้นต้องเป็นออเกอร์เทพเจ้าแห่งการต่อสู้ในตำนานเฮฮาจิเชื่อว่าการจับออเกอร์จะทำให้เขามีอำนาจในการปกครองโลก หลังจากการตื่นขึ้นของออเกอร์ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้จากทั่วโลกก็เริ่มหายตัวไป ในยากุชิมะจุนสัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นจึงเริ่มเตรียมจินให้พร้อมสำหรับผลลัพธ์ที่จะตามมา โดยสั่งให้จินตามหาเฮฮาจิมิชิมะหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ สัญชาตญาณของจุนพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องและคืนหนึ่งเธอกับจินถูกออเกอร์โจมตี ระหว่างการโจมตีจินหมดสติไป เมื่อเขาตื่นขึ้นรอบๆตัวของเขาก็ถูกเผาจนเหลือแต่แม่ จินซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปีศาจของคาซึยะที่ไม่รู้จักจินซึ่งพยายามครอบครองจินในมัคคันมารดากลับมาและสามารถครอบครองเขาได้ในตอนนี้โดยที่เขาไม่ได้รับการคุ้มครองจากจุนอีกต่อไป ปีศาจตีแขนซ้ายบนของจินในกระบวนการนี้ ด้วยแรงผลักดันจากการแก้แค้นและความปรารถนาของแม่จินออกตามหาเฮฮาจิและเปิดเผยว่าเขาคือลูกชายของคาซึยะ เขาบอกปู่ของเขาเกี่ยวกับการโจมตีของออเกอร์และขอให้เขาได้รับการสอนวิธีการเอาชนะออเกอร์ เฮฮาจิวางแผนใช้จินเป็นตัวล่อเพื่อดึงออเกอร์ออกมาและเริ่มฝึกคาราเต้สไตล์มิชิมะให้กับหลานชาย ขณะที่การฝึกของจินดำเนินต่อไปเฮฮาจิเริ่มสงสัยว่าหลานชายมีพลังที่อันตรายเช่นเดียวกับพ่อของมัน สี่ปีต่อมาเฮฮาจิประกาศการแข่งขัน King of Iron Fist Tournament ครั้งที่ สาม โดยเชื่อว่าการปะทะกันของนักสู้ที่แข็งแกร่งจะดึงออเกอร์ออกมา จินซึ่งเติบโตเป็นนักสู้ที่น่าประทับใจเข้ามาด้วยความตั้งใจที่จะฆ่าออเกอร์และล้างแค้นให้กับการสูญเสียแม่ไป เขาผ่านการแข่งขันและมาถึงรอบสุดท้าย ซึ่งเขาได้เผชิญหน้ากับร่างที่แท้จริงของออเกอร์ มีบางอย่างในตัวจินแอบเข้ามาและเขาปรากฏตัวในฐานะผู้ชนะเมื่อสังหารออเกอร์ได้ ครู่ต่อมาจินถูกยิงด้วยฝูงบินของ Tekken Force ที่นำโดยเฮฮาจิด้วยความตั้งใจที่จะกำจัดจินตั้งแต่ต้นเฮฮาจิยิงปืนนัดสุดท้ายเข้าที่ศีรษะของหลานชายแต่ความพยายามที่จะฆ่าจินล้มเหลวฟื้นขึ้นมาจากยีนปีศาจในตัวเขาเขาตื่นขึ้นอีกครั้งและลุยอย่างรวดเร็วกับพวกทหารแล้วหันไปสนใจเฮฮาจิและกระแทกเขาผ่านกำแพงวัดเฮฮาจิรอดชีวิตจากการตกแต่จินซึ่งอยู่กลางอากาศก็งอปีกขนนกสีดำและโจมตีเฮฮาจิเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นเขาก็บินออกไปในตอนกลางคืนปล่อยให้ปู่ของเขาจ้องมองตามไป เลิกกันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับหากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ